ทางพยาบาลถึงไปซื้อฟอกมา ให้เขาตั้ง
อืม
บะหมี่อิจฉาเห็นไหมโดนกัดหลังเมื่อเช้านี่ เป๋กัดให้ หงอยเลย ไปกินข้าวก่อนข้าวก่อนเดี๋ยวก็มาถูใหม่ แน่แน่นั่นแน่คนเก่งต้องอย่างนี้ ย่าไปไหน ย่าไปไหน ย่ากัน แล้วคุณปู่อะคะ โอ้โหหนูรักใครก่อน
โอ้โหออกแรงแรงจังเลยอะถูแรงจังเลยอะ
โอ้โหแรงเยอะเลยขาวเลยเห็นไหมตรงนี้ขาวเลย โอ้ขาวเลย
ไม่ใช่ของบะหมี่หรอกไม่ใช่ของบะหมี่
มีกินไม่ได้มีกินหั่นเล็บครับ กินแล้วขี้ไหลกินไก่
เหรอ
อันนี้ไม่ได้ซื้อไก่ให้ละ ไอ้จุยมันบ่นไม่มีขี้อีกแล้ว
ฟังครับ
ยายไปล้างก่อนเนาะ
ฟังครับ
อีกคำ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 ไอ้หมี หมีมันนี่ มีอย่ามาแย่งนะ